บางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นบอกเราหรือต่อให้เราไปแกะแล้วเราไปก๊อปปี้เขาลองสังเกตดีว่าทำไมคนอื่นสำเร็จแล้วเราถึงไม่สำเร็จผมจะบอกว่ามันมีสูตรตายตัวแต่ละคนที่มันไม่เหมือนกันเราแกะให้มันกลายเป็นสไตล์และสูตรของเราเองสำหรับเราวิธีการแบบไหนที่เหมาะที่สุดหนทางแบบไหนที่เหมาะที่สุดสูตรแบบไหนที่เหมาะที่สุดสำหรับเราพาตัวเองไปอยู่กับคนเก่งๆที่มากกว่าเราหรือรวยมากกว่าเราคนที่เขาประสบความสำเร็จตรงไหนที่เขามีผมก็ยอมที่จะเป็นเด็กยอมที่จะไปถามเขายอมที่จะไปหาความรู้ลดอีโก้ในตัวเองลงใครก็ได้ที่ผลักดันเราได้สนับสนุนเราได้ผมให้เกียรติทุกคนเรายอมหมดไปวิเคราะห์เขาดูว่าเขามีนิสัยแบบไหนเขามีความคิดแบบไหนแล้วมาลองวิเคราะห์ตัวเองดูหน่อยว่าตัวเรามีอะไรที่เขาไม่มีหรือเปล่านิสัยบางอย่างที่ควรจะทิ้งบางอย่างที่มันฉุดล้างความสำเร็จของเราอยู่ถ้าเปลี่ยนแล้วจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดคุณต้องทำมันมันเคยมีคำถามที่ผมได้ยินเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จหนูก็ทำแบบเขาแล้วอะ หนูก็เปลี่ยนตัวเองแล้วอะหนูก็เปลี่ยนความคิดแล้วอะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่นั่นคือคุณกำลังสงสารตัวเองอยู่สำหรับตัวผมผมรู้ไว้เลยว่าความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างจะมาเมื่อเราเหมาะสมและคู่ควรมากพอในวันที่คุณมีนิสัยมีความคิดมีบุคลิกที่มันคู่ควรกับความสำเร็จและห้ามถามตัวเองว่าเมื่อไหร่คุณทำไปเถอะอย่าลืมว่านิสัยที่ไม่ดีในตัวเองอะเราปลูกฝังมันมานานมากแล้วการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนคนใหม่มันไม่ใช่เปลี่ยนแค่วันสองวัน แล้วมันจะได้ความสำเร็จอย่างที่เราต้องการเลยคุณแค่ต้องเปลี่ยนและทำมันย้ำๆซ้ำๆต่อเนื่องทำมันเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเหมาะสมและคู่ควรผมจะบอกไว้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาหาคุณเนี่ยมันจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึงเลยคุณอาจจะมองว่าอยากจะได้กำไรเดือนละล้านมันอาจจะมาหาคุณเดือนละห้าล้านเดือนละสิบล้านเพราะคุณเหมาะสมและคู่ควรมากพอ ถ้าไอตัวผมเนี่ยจากเด็กนักเรียนช่างกลเกเรติดคุกติดยาเสพติดเกรดเฉลี่ยผม ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าไอ้นี่มันยังสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองและประสบความสำเร็จได้ผมเชื่อว่าในห้องนี้สามารถที่จะสำเร็จได้อย่างที่ทุกคนต้องการได้อย่างแน่นอนเลยครับ